ไม่ต้องเอาอย่างเหี้ยโลนะ
ผมขอคุยกับเพื่อนพี่ได้ปะ
คนบ้าอย่างแม่งเนี่ย วันๆพูดแต่เรื่องปลา ฟังแม่งพล่ามเรื่องปลาทีไรกูอยากจะเป็นบ้าอยากจะผูกคอตายทุกทีเลยเนี่ยกูลำบากแค่ไหนมึงเคยรู้มั้งไหมเนี่ย แม่งคนนู้นก็ถาม พี่เซอร์เป็นอะไรคะกดอะไรหนูหรือเปล่า เฮ้ยไอ้เหี้ยวิมเซอร์แม่งเป็นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยไอวิมมึงไปยืมโน้ตของไอเซอร์มาซีร็อกซ์ให้กูหน่อยดิ ทำไมคำถามง่ายๆพวกนี้มันเดินไปถามกันเองไม่ได้
เดือนหน้าไปดูหนังกับผมไหม
มึงเป็นใครเนี่ย
เดือนหน้าเป็นเทศกาลหนังอะ ถ้าพี่ดูหนังพี่น่าจะชอบ
ไอเด็กเปรต
ผมสูงกว่าพี่ก็จริงแต่ความสูงผมอะ ไม่น่าจะเป็นเปรตได้นะครับ
นี่มึงกวนตีนกูใช่ปะเนี่ย
ผมยืนเฉยๆนะพี่ไม่ได้กวนตีนเลยครับ
โอ้ยก็เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่ากวนตีนแล้วมึงอยู่กับไอเซอร์ได้ไงเนี่ย
ก็พี่มาถามเรื่องพี่เซอร์จากผมผมก็เลยบอกพี่เซอร์ พี่เซอร์ก็เลยโทรหาพี่และผมก็เลยขอพี่เซอร์คุยกับพี่ไงครับ
ตีนกูนักนะ
ผมบอกแล้วผมไม่ได้กวนตีน ตกลงเดือนหน้าไปดูหนังกับผมไหมครับ
เรื่องอะไรที่กูต้องไป
รู้จักไอ้วิมมันด้วยเหรอ
เขาเคยมาถามหาพี่จากไอ้ผู้อะ พี่ว่าเพื่อนพี่จะไปดูหนังกับผมปะ
ลองถามมันดูดิ
ทำไมเงียบ นี่พี่ไม่คิดอะไรเลยเหรอ เขาอยู่ต่อหน้าผมเหรอครับ มันไม่มีใครที่ไม่คิดหรอกพี่ ต่อให้คิดมากคิดน้อยสุดท้ายคนเราก็คิด
ไม่มีใครชอบถูกอ่านสิ่งที่อยู่ในหัวหรอกนะ
แต่ตอนพี่อยู่กับผู้พี่คิด เยอะด้วย
พี่ไม่เคยปิดบังความรู้สึกที่มีต่อผู้ ไม่เคยแม้แต่วันเดียว ต่อให้ใครจะรู้ พี่ก็ไม่แคร์
ถ้าพี่วิมไม่ไปดูหนังกับผมเนี่ย ผมคงต้องชวนผู้ พี่สบถอยู่นะครับ
เดี๋ยวจัดการให้
ต่อให้ฉันนั้นรู้ว่าเธอคิดอะไร มันก็คงไม่เหมือนกับที่เธอพูดมันด้วยใจ